อ๋อโอเคเนาะอีกเทปหนึ่งนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกับนักสุบินเนาะว่าข้าวอันนี้พันธุ์อะไรแล้วก็จะเกี่ยวกำหนดเกี่ยวเนี่ยนะกี่วันแล้วตอนนี้ข้าวอายุเท่าไหร่อ๋อแล้วที่นักสุบินตัดสินใจเปิดใจใส่โสมแดงเพราะว่า ข้าวเนี่ยไม่ค่อยกินปุ๋ย เหตุผลเพราะกระทบเพราะอากาศมันหนาวเนาะอ่ะโอเคนะเดี๋ยวฟังจากปากนักสุบินเลยเนาะว่า ข้าวเนี่ยนะของนักสุบินเนี่ยพันธุ์อะไรบ้างนะอายุเท่าไหร่ครับนักสุบินครับข้าวพันธุ์อะไรครับตอนนี้
ที่แปลงนี้เบอร์20
เบอร์20ใช่ไหม
ครับ
อายุกำหนดเกี่ยวของเขาประมาณอายุเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณร้อย ประมาณ100ถ้าเอาแก่จัดก็110 วัน
ประมาณ110 วันโอ้110วันเนาะตอนนี้อายุข้าวเท่าไหร่เลยนะนักสุบินตอนนี้
110 วัน
40
40
40
40วันใช่ไหม
40 วัน
โอ้อันนี้ใส่ปุ๋ยไปแล้ว
ใส่ไปแล้ว
รอบแรกกันเนาะ รอบแรกรอบสองนะ
รอบสอง
รอบสองใส่ไปแล้ว ครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือปัญหามาเกี่ยวกับในเรื่องของกระทบในเรื่องของหนาวใช่ไหม
มันหนาวอากาศมันเย็น แล้วลมมันโยก
ครับ
ก็รู้สึกว่า อาจจะกระทบ ใบมันอาจจะเหลืองแล้วก็กินปุ๋ยช้าลง
แล้วตอนนี้นักสุบินหว่านปุ๋ยไปแล้วเนี่ยกี่วันแล้วครับ
ประมาณ7 วัน
โอ้หว่านไปแล้ว7 วัน
ค่ะ
เนาะทีนี้ที่ว่านะสุบินกังวลว่าเฮ้ยอากาศมันเย็นข้าวจะไม่กินปุ๋ยเราดูรากข้าวหน่อยดีไหม
ค่ะได้
นักสุบินได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ขอดูรากข้าวเนาะว่ามันเป็นไงบ้างอากาศเย็น
นักสุบินพาไปหน่อยนักสุบินพาไปหน่อย เราลองดูสิ แต่นี่ก็สวยนะครับ แต่อากาศก็เย็น
ไม่ต้องดูก็ได้มั้งรากยาวเฉย
เราดูก่อนเนาะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยว อาจารย์ไปฝั่งนู้นได้ไหมอาจารย์เดินอ้อมไป ครับ เดี๋ยวน้องสุบินถอนรากข้าวตอนนี้ เราจะทำยังไงครับทิ้งน้ำด้วยใช่ไหมน้องสุบิน
กำลังจะทิ้งน้ำครับ
อ๋อกี่วันน่ะ
เปียกสลับแห้ง
อ๋อ
จะทิ้งน้ำประมาณ20 วัน
อ๋อเปียกสลับแห้ง
ครับ
อ๋อก็คือตอนนี้หว่านไปแล้วกี่วันนะ
40 วัน
หว่านตอนนี้ข้าวอายุ40วันแล้วก็หว่านปุ๋ยไปแล้วกี่วันนะครับรอบสอง
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง อ๋อตอนนี้ก็คือทำท่าก็คือจะทิ้งน้ำใช่ไหม
จะทิ้งน้ำประมาณ15 วัน
15วัน
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเราดูรากข้าวหน่อยนะแป๊บนึงนักสุบินลอง
ถือว่ารากดีไหมคะ
เดี๋ยวนักสุบินเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อยนักสุบิน ยกชงไว้หน่อยครับก่อนรูดรากออกเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงครับ อันนี้รากข้าวนะก่อนที่จะฉีดโสมแดงนะตอนนี้ข้าวกระทบหนาวเนาะครับ สำหรับสายตานักสุบินตอนนี้รากข้าวเป็นไงบ้าง จะได้ไหม
ก็
พอได้ไหม
ถือว่าปานกลางครับปานกลางใช้ได้ใช้ได้
ปานกลางใช่ไหม โอ้ครับ
รากมันก็ไม่แดงไม่ดำ
ทุกคนดูนะอันนี้ก่อนที่เรา
ยังไม่ได้ล้าง <laughs> เดี๋ยวล้างน้ำหน่อย
ยังไม่ได้ล้างเนาะเอาไปเดี๋ยวล้างก่อนเดี๋ยวล้างก่อนล้างไงดี เดี๋ยวนักสุบินเดินนำหน้า
ล้างนะ
ครับ ตอนนี้เรากำลังดูผลงานโสมแดงเนาะว่า นาข้าวตอนนี้กระทบหนาวว่ารากเขาเป็นยังไงบ้างตรงนี้รางรากแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะฉีดโสมแดง เดี๋ยวก็นะสุบินนะ มันก็ นะสุบินในสายตาว่าพอได้ไหมไอ้เหลืองๆเนี่ยสมบูรณ์ไหมอย่างเงี้ย
พอได้ ใช่ รากมันจะขาว
ถ้ารากขาวสมบูรณ์
ใช่
อ๋อถ้ารากเหลืองนี่จะไม่ค่อยสมบูรณ์ อ๋อเราจะเห็นเลยอันนี้ที่รากดำๆนี่คือรากของเขาแน่ๆเนาะ
รากดำ
โอ้นี่ทุกคนนะสุบินอธิบายให้ฟังหน่อยเผื่อพี่น้องเกษตรกรที่เขาไม่บางคนไม่เคยถอดรากข้าวดูเลยนะ เนี่ยอาจารย์ดูนะ
ที่ว่าเป็นราโรครารากเน่ารากดำมันจะเป็นลักษณะนี้
อืม
แต่อันนี้มันออกมา เหมือนมันได้ปุ๋ยได้อากาศแล้วก็เริ่มจะมีรากใหม่
อืม อืม
อันนี้คือรากใหม่ของมัน
โอ้
สวย
อันนี้คือรากใหม่ใช่ไหมที่ขาวนะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือถ้า
อ๋อคือรากเดิมมันดำไปแล้ว
รากเดิมมันดำ
โอ้ อ๋อที่มันมีปัญหาที่มันไม่กินปุ๋ยเพราะเหตุนี้ใช่ไหม
เนี่ยแล้วอันนี้ก็รากใหม่ก็กำลังออก
อ๋อนี่ทุกคนดูนะครับเนาะเป็นความรู้ด้วยนะสำหรับท่านที่ไม่ได้ทำนาด้วยเนาะและท่านที่ทำนาก็เป็นความรู้จากนักสุบินด้วยอ๋อนี่คือ ถ้าแบบนี้คือไม่ได้เรื่องแล้วใช่ไหม
คืออันนี้คือรากดำ
อืม
รากดำมันก็จะ ไม่สมบูรณ์แล้ว
อืม
ถ้าสมบูรณ์ข้าวถ้าจะสมบูรณ์มันต้องเป็นลักษณะนี้
อืม
แล้วนี่อันนี้ก็เริ่มจะมีรากใหม่
ครับ
ขาวจั๊วะ
อ๋ออันนี้รากที่เขาออกมาใหม่ใช่ไหม
ครับใช่
นะทีนี้เดี๋ยวเราจะใช้โสมแดงช่วยด้วยเนาะ
ครับ
จะลองดูว่านับเป็นยังไงบ้างนะครับ
นักบินว่าจะฉีด อีกกี่วันคะ
ประมาณสัก 2-3 วันก็จะฉีด
อีก 2-3 วันก็จะฉีดแล้วนะคะค่ะ
อ๋ออีก2 วันจะฉีดโสมแดงแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันเนาะว่าจากรากดำๆเนี่ยนะแบบเนี้ย
ได้
โอเคครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า มันจะขาวมากขึ้นขนาดไหน
อ่า
เนาะเดี๋ยวเรามาติดตามก็ประมาณ เดือนหน้าเนาะอาจารย์เนาะครับเดี๋ยวมาติดตามผลงานโสมแดงครับ
ได้
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวไปปักดำไว้อย่างเดิม อันนี้ก็ของเราใช่ไหมแปลงนี้
ใช่ของเรา
อ๋อครับ ตอนนี้เราก็ได้พิสูจน์ดูแล้วเนาะว่ารากข้าวตอนนี้ก่อนใช้โสมแดงเป็นอย่างนี้เดี๋ยวแล้วอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเรามาตามใหม่เนาะนักสุบินครับเนาะก็ขอขอบคุณนักสุบินนะครับที่ให้ความรู้กับพวกเรานะขอให้นาข้าวนักสุบินนะได้เกินนาทุกแปลงนะครับนักสุบินทำไว้กี่ไร่แล้วทั้งหมด
ครับ 70 ไร่ครับ
ประมาณ70ไร่
เอาเท่าไหร่ดี
สัก 70-80 ก็พอ
เอา80 ตันพอเอาไม่เอาเยอะนะ
80 ตัน ค่ะ
เอาโอเคนะครับขอบคุณนักสุบินนะครับสวัสดี
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ไป